เหตุการณ์ในวิดีโอนี้เป็นเพียงการจำลองเหตุการณ์ และเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นจริง
เอ้า รูปกูนี่ ใครเอารูปกูไปใช้วะ เฮ้ย อะไรกันวะ ใครเอารูปกูไปใช้วะ มันจะเกินไปแล้วนะเว้ย
สวัสดีครับผมพันตำรวจโทศิริพงศ์นะครับ ก็ความผิดดังกล่าวนะครับ มีความผิดทางกฎหมายอาญานะครับ มาตราที่ 326 นะครับ ผู้ใดนะครับทำให้ผู้อื่น ใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่3นะครับ ใส่ความโดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียงนะครับ ถูกดูหมิ่นหรือ ถูกเกลียดชังนะครับ ผู้นั้นมีความผิดฐานหมิ่นประมาทนะครับ ต้องระวังจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทครับ หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับ
สวัสดีครับ ผมจ่าสิบเอกชุกกีครับ ฝากถึงประชาชนทุกคนด้วยนะครับ ว่าเหตุการณ์กระทำครั้งนี้ก็ไม่อยากให้ประชาชนทุกคนลอกเลียนแบบ ก็อยากให้เหตุการณ์ครั้งนี้จบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ